สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกันกับคุณครูพลอยณภัสนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องมวลของวัตถุที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามวลของวัตถุนั้นมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ยังไงนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่สไลด์ถัดไปกันเลยนะสำหรับวันนี้คุณครูมีความคาดหวังกับพวกเรา ก็คือเด็กๆสามารถอธิบายเรื่องของมวลของวัตถุที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้นะคะ หมายความว่าเด็กๆสามารถที่จะรู้จักมวลใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักมวลแล้วเด็กๆรู้จักมวลแล้วจากชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเป็นขนาดของวัตถุใช่ไหมคะ ขนาดของวัตถุ มวลมีขนาดเท่าไหร่ เหมือนกับคุณครูมีมวล 50 กิโลกรัม พวกเรามีมวล 30-40 กิโลกรัมแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะ เด็กๆต้องสามารถอธิบายได้ว่ามวลของวัตถุมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นได้อย่างไรนะคะโอเค สไลด์ถัดมานะคะ ก็คือสาระสำคัญ แป๊บหนึ่งนะ สักครู่หนึ่ง มาต่อ สำหรับสไลด์นี้นะคะ เป็นสาระสำคัญของเรื่องที่คุณครูเอามาแชร์ให้กับพวกเราได้รู้นะคะ เขาบอกว่าการออกแรงกระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ ซึ่งขนาดของแรงก็คือแรงที่เราใช้ออกแรงกระทำนะคะ ขนาดของแรงที่ใช้ในการทำให้วัตถุที่มันหยุดนิ่งอยู่ให้มันเคลื่อนที่ หรือวัตถุที่มันเคลื่อนที่อยู่ทำให้มันหยุดนิ่ง แรงนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุ ว่ามวลนั้นมันจะมากหรือว่ามันจะน้อยแค่ไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุแล้วก็ยังขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของวัตถุด้วย หมายความว่า การเปลี่ยนแปลงของวัตถุที่มันปกติมันธรรมดามันอยู่ปกติมันอยู่จุดหยุดนิ่งมันอยู่จุดหยุดนิ่งแล้วมันก็เคลื่อนที่หรือว่าการที่มันเคลื่อนที่อยู่แล้วมันก็ มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วทำให้มันเคลื่อนที่เร็วขึ้นแบบนั้นเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะซึ่ง ขนาดของแรงมันขึ้นอยู่กับ2อย่างนี้แหละ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าขนาดของแรงขึ้นอยู่กับมวลและก็การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ด้วยใช่ไหมคะ นี่คือ สิ่งสำคัญในบทนี้ที่เราจะเรียนนะคะสำหรับภาพคุณครูยกตัวอย่างมาให้ ก็คือเป็นรูปของเท้าคนที่กำลังจะเตะลูกฟุตบอลที่มันอยู่นิ่งใช่ไหมคะมันอยู่จุดหยุดนิ่งอยู่ปกติทีนี้ถ้าเขาเตะไปเนี่ยมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะพอมันเกิดการเคลื่อนที่ปุ๊บ แล้วมันก็ สามารถที่จะ หยุดนิ่งได้ก็ต่อเมื่อมีการเคลื่อนที่ที่ช้าลง ทีนี้การที่คนที่เตะฟุตบอลนั้นเขาเตะได้อะค่ะแสดงว่าเขามีแรงมากพอที่เขาจะต้องมีการกำหนด ว่าเขาจะต้องออกแรงเท่าไหร่ <laughs> นะคะเขาจะต้องออกแรงประมาณไหนนะวัตถุนี้มันถึงจะเคลื่อนที่ไปได้อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นี่คือขนาดของแรงก็คือการที่คนกระทำต่อวัตถุถูกไหมคะ ทีนี้ มีตัวอย่างมาให้พวกเราดูอีกด้วยก็คือเรื่องของรถนะคะเด็กๆจะเห็นว่าภาพฝั่งซ้ายมือกับขวามือของครูมันไม่เหมือนกันภาพฝั่งซ้ายมือรถมันคันเล็กกว่าแต่ว่า ภาพฝั่งขวามือ มันมีขนาดใหญ่นะคะมีขนาดที่ใหญ่กว่าคราวนี้เขาบอกว่าขนาดของแรงที่ใช้กระทำต่อวัตถุก็คือนี่ไงเด็กๆเห็นคนไหมขนาดของแรง ตัว F ก็คือแรงค่ะตัว F ย่อมาจากคำว่า force ที่แปลว่าแรงนะคะ คนเนี่ย มีการออกแรงใช่ไหมคะ มีการออกแรงเหมือนกันเลยเนี่ยทั้งสองภาพเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าภาพแรกเนี่ยมัน เป็นรถขนาดเล็กนะคะ ขนาดของแรงที่ใช้ในการ กระทำต่อวัตถุขึ้นอยู่กับมวลขึ้นอยู่กับมวลและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หมายถึงว่าคนเนี่ย ใช้แรงเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับมวลของรถคันนั้นนะคะมวลของรถคันนั้นว่ารถคันนั้นมันเล็กหรือว่ามันใหญ่แค่ไหน แล้ว รถคันนั้นน่ะ ถ้าสมมุติว่ามันอยู่จุดหยุดนิ่งแล้วเราทำให้มัน เคลื่อนที่เร็วขึ้นแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการที่เรา จะออกแรงต่อรถให้มันเคลื่อนที่นั่นเองนะคะทีนี้ จะใช้แรงมากหรือน้อยเด็กๆก็ดูได้เลยเด็กๆสามารถเปรียบเทียบได้นะคะว่าภาพที่1เนี่ยเราจะใช้แรงเยอะไหมแล้วภาพที่2ขนาดรถมันใหญ่ขึ้นแสดงว่าเราก็ต้องใช้แรงที่มากขึ้นถูกไหมคะเพราะว่ารถมันคันใหญ่ขึ้นเราถึงจะต้องออกแรงมากขึ้นนะคะ โอเค สำหรับสไลด์นี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูที่สไลด์ถัดไปกันเลยนะคะสไลด์ถัดมาเป็นเรื่องของคำถามก่อนทำกิจกรรมที่ 6.3 กิจกรรมที่ 6.3 การออกแรงเคลื่อนย้ายวัตถุอยู่ที่หน้าที่ 162 ถึง 165 นะคะจะมีทั้งหมด 3 ข้อคุณครูมีคำตอบที่ใบ้มาให้พวกเราแล้วด้วยแต่คุณครูต้องการเหตุผลกับพวกเรานะคะให้เด็กๆใส่เหตุผลให้คุณครูหน่อยทีนี้มาดูที่ข้อแรกเขาถามว่า คำถามสำคัญในการทดลองคืออะไรเด็กๆไปดูที่หน้า 162 นะคะคำถามสำคัญเขามีไว้ให้อยู่ที่กรอบสีส้มๆนะคะเขาบอกว่า มวลของวัตถุมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร คำถามนี้น่ะ ปกติแล้ว คนที่จะออกแบบการทดลองสมมุติว่าในหนังสือไม่มีอะไรมาให้เลย เด็กๆออกไปข้างนอกเด็กๆไปเห็นอะไรบางอย่างแล้วเด็กๆต้องการที่จะทำการทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ตัวเด็กๆเองนั่นแหละที่จะต้องเป็นคนตั้งคำถามสำคัญในการทดลองให้กับตัวเองนะคะว่าเด็กๆอยากจะศึกษาอะไรเกี่ยวกับสิ่งนั้น แต่ในที่นี้เขาใจดีเขากำหนดคำถามสำคัญมาให้เราเลยเพราะว่าเขามีการออกแบบการทดลองแบบนี้มาให้เราเขาก็เลยอยากให้เราศึกษาสิ่งที่เขากำหนดมาให้อยากให้เรารู้นะคะ สิ่งที่เขาอยากให้เรารู้ก็คือมวลของวัตถุ มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ แต่มันจะมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุแบบไหนเด็กๆต้องเป็นคนตอบคำถามให้ได้นะคะดังนั้นส่วนใหญ่แล้วคำถามสำคัญที่เขา ใช้ตั้งมันจะชอบมีลงท้ายด้วยคำว่า อะไรบ้างอย่างไรแบบนี้ค่ะเป็นอย่างไรแบบนี้นะคะก็อย่างกิจกรรมนี้เขาก็มีมาให้เราก็คือมวลของวัตถุมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไรใช่ไหมคะทีนี้มาดูข้อที่2เขาถามว่านักเรียนคิดว่าวัตถุที่มีมวลต่างกันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุหรือไม่อย่างไรนะคะ เด็กๆคิดว่าวัตถุที่มีมวลต่างกันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ไหมคะ มีไหม คำตอบคุณครูเอามาให้แล้วนะคะก็คือมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงแน่นอน วัตถุที่มีมวลต่างกันมันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างแน่นอนนะคะแต่ว่ามันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเด็กๆ ตอบคุณครูมาให้หน่อยนะคะตอบมาให้คุณครูดูหน่อยว่าเด็กๆคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่แบบไหนถ้าวัตถุมันมีมวลต่างกันก็คือมวลวัตถุขนาดเล็กมวลวัตถุขนาดใหญ่มันจะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นน่ะยังไงนะคะมวลขนาดเล็กจะทำให้มันมีการเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าไหมหรือว่ามวลขนาดใหญ่จะทำให้มันเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าไหมแบบนี้ค่ะประมาณนี้ทีนี้ข้อที่3เขาถามว่านักเรียนคิดว่าวัตถุที่มีมวลต่างกัน แรงที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างกันหรือไม่ วัตถุที่มีมวลต่างกันแรงที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของวัตถุจะต่างกันหรือไม่ข้อนี้คุณครูก็ตอบมาให้แล้วแต่คุณครูต้องการเหตุผลกับเด็กๆเด็กๆจะให้เหตุผลกับคุณครูได้ไหมนะ ตอบว่าแรงที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของวัตถุแตกต่างกันนะคะถ้ามวลขนาดเล็กกับมวลขนาดใหญ่มันก็จะต้องใช้แรงที่แตกต่างกันใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเด็กๆคิดว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรถึงใช้แรงต่างกันขึ้นอยู่กับอะไรเด็กๆลองตอบคุณครูมาสิคะ โอเค คราวนี้สไลด์ถัดมานะคะเป็นสไลด์ที่คุณครูทำมาให้พวกเรา เด็กๆสามารถไปดูที่หน้า163 164นะคะหน้า163เขาจะกำหนดวัสดุอุปกรณ์มาให้เพราะว่าการทดลองนี้พวกเราไม่สะดวกในการ ทำกิจกรรมด้วยกันใช่ไหมคะคุณครูก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ดูเลยก็คือ วัสดุที่เราใช้มันจะมีบีกเกอร์2ใบนะคะแล้วก็มีทรายกับเครื่องชั่งสปริงเด็กๆสามารถไปทำการทดลองได้ที่บ้านเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มันใช้แทนได้อะค่ะ ลองทำดูนะคะ โอเคทีนี้ไปดูที่ ตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ วัสดุ3อย่างเขามาเอามาทำอะไรอะ ภาพแรกเด็กๆเห็นไหมคะเขาเอาทรายใส่ในบีกเกอร์ใช่ไหมคะทั้งสองภาพมีทรายใส่ในบีกเกอร์แต่ว่าบีกเกอร์แรกเนี่ยจะบรรจุทรายแค่1/4ของบีกเกอร์ก็คือ200กรัมนะคะแค่200กรัมนะคะคุณครูกำหนดมาให้เลย ทีนี้ ภาพที่2เขาบรรจุทรายเต็มบีกเกอร์เลยก็คือขนาดประมาณ900กรัมนะคะมี900กรัมทีนี้ความแตกต่างในที่นี้ ภาพแรกที่บรรจุ1/4ของบีกเกอร์ จะใช้แรงเคลื่อนเท่าไหร่จะใช้แรงเคลื่อนง่ายหรือว่ายากนะคะส่วน ในข้อที่1นี้เด็กๆจะตอบอะไรคะถ้าใส่ บรรจุทรายไปแค่1/4ของบีกเกอร์เวลาที่เราก็ลองใช้มือเคลื่อนใช่ไหมในภาพเขาลองเอามือเคลื่อนบีกเกอร์ดูเคลื่อนง่ายหรือเคลื่อนยากแน่นอนคำตอบมีไว้ให้แล้วคุณครู ตอบมาไว้ให้สำหรับเด็กๆได้ทราบกันก็คือมันจะต้องเลื่อนง่ายใช่ไหมคะเลื่อนง่ายกว่าแน่นอนเลื่อนง่ายกว่าภาพที่2เพราะว่าภาพที่2มันใส่มวลเยอะใช่ไหมคะมวลของทรายมวลของวัตถุมันเยอะใช่ไหมมันมากมันหนัก นะคะดังนั้นมันก็ต้องเคลื่อนยากนะคะเคลื่อนยากแน่นอนคราวนี้ ให้เด็กๆนำคำตอบไปตอบลงใน หน้า164ได้เลยนะคะ คุณครูมีเพิ่มเติมไว้ให้ ในภาพที่2นี้นะคะให้เหตุผลกับเด็กๆไปด้วยว่าการที่มันเลื่อนยากเนี่ยเพราะว่ามันมีอะไรมันมีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมเข้ามานอกเหนือจาก มวลกับแรงที่มากระทำใช่ไหมคะนอกเหนือจากมวลขนาดของมวลที่แตกต่างและก็ แรงที่มากระทำ แล้วมีอะไรอีกที่ทำให้มันเคลื่อนยากค่ะ มีอะไรเด็กๆทราบไหม มีแรงเสียดสี แรงเคลื่อนแรงเสียดสีระหว่างอะไรคะ แรงเสียดสีระหว่างแผ่นไม้กับแก้วใช่ไหมคะพอมันหนักมากเวลาเราเคลื่อนไปเนี่ยมันก็จะต้องมี การเกิดแรงเสียดทานขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นอันเนี้ยคุณครูจะ ให้ เหตุผลไว้ว่าเพราะ มีแรง เสียด ทาน มาก นะคะเพราะมีแรงเสียดทานมาก ในข้อแรกเนี่ยมันมีแรงเสียดทานน้อยเด็กๆจะ ใส่ด้วยก็ได้นะคะคุณครูใส่ไว้ให้เพราะมี แรง เสียดทานน้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค จะได้เข้าใจตรงกัน แบบนี้นะคะ ทีนี้เด็กๆก็สามารถเอาคำตอบไปตอบลงในหนังสือได้เลยนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยเพราะว่ามันจะมีคำถาม ท้ายกิจกรรมนี่ตรงนี้มีคำถามท้ายกิจกรรมให้พวกเราตอบคำถามมีทั้งหมด3ข้อนะคะ คราวนี้มาดูข้อที่1ข้อที่1เขาถามว่าปริมาณทรายในบีกเกอร์ส่งผลต่อการออกแรง เลื่อนบีกเกอร์หรือไม่อย่างไรนะคะ คำตอบก็คือ มีไหม ปริมาณทรายในบีกเกอร์ส่งผลต่อการออกแรงเลื่อนบีกเกอร์หรือไม่ก็คือต้องส่งผลแน่นอนใช่ไหมคะ ส่งผลแน่นอนเพราะอะไรเด็กๆสามารถตอบคุณครูได้ไหม ทำไม ปริมาณทรายในบีกเกอร์ถึงส่งผลต่อการออกแรงเลื่อนบีกเกอร์ เพราะว่าอะไรบีกเกอร์ ในบีกเกอร์มันมีทรายน้อยหรือทรายมาก มันมีขนาดของมวลเท่ากันหรือแตกต่างกันแบบนี้นะคะ มันเป็นยังไง อันไหนมีมาก อันไหนมีน้อยกว่ากัน แบบนี้ก็ตอบมาได้เลยนะคะ ส่วนข้อที่2 ปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ ปัจจัยใดบ้างล่ะ คุณครูใบ้ให้2อย่างแล้วนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุในที่นี้ก็คือเรื่องของมวลใช่ไหมคะ ก็คือมวลของทรายใช่ไหม มวลของทรายเพราะว่ามันใส่ต่างกันถูกไหมคะ แล้วก็แรงที่มากระทำต่อวัตถุก็มีความแตกต่างกันด้วย อะไรที่มันแตกต่างกันอีกอะ สิ่งนั้นแหละที่เป็นปัจจัย อะไรที่มันมีความแตกต่างกันนั่นแหละคือปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ที่มันมีความแตกต่างกัน เด็กๆไปดูนะ ในตารางบันทึกผลมีนะคะ มีให้ตอบ ข้อที่3เนี่ยตรงเนี้ยให้เด็กๆตอบมานะคะ มันเหลือข้อสุดท้ายแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ในกรอบสีเขียวนะคะ ตอบมาให้คุณครูด้วย ทีนี้ข้อที่3สุดท้ายแล้ว สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร การสรุปผลการทดลองคุณครูบอกไปตั้งแต่ต้นๆแล้วว่า เด็กๆจะต้องตอบคำถามของคำถามสำคัญใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไปดึงคำถามสำคัญมาตอบแล้วบอกว่า เด็กๆจะใช้ การสรุปผลการทดลองแล้วเอาคำถามสำคัญมาตอบเลยว่ามวลของวัตถุมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบนี้ไม่ถูก แต่เด็กๆจะต้องตอบว่ามวลของวัตถุ มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุโดยอะไร มีการเปลี่ยนแปลงมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุแบบไหน เด็กๆก็อธิบายมาให้คุณครูทราบนะคะ อธิบายมาให้คุณครูทราบว่ามันไปเปลี่ยนแปลงให้มันมีการเคลื่อนที่ยังไง โดยแบบไหนวัตถุที่มีมวลมากจะส่งผลต่อแรงกระทำให้มันมีการเคลื่อนที่มากหรือน้อยแบบไหน หรือว่าวัตถุที่มีมวลน้อยจะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ให้มันมีการเคลื่อนที่มากหรือน้อย หรือว่าไปในทิศทางไหนแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆตอบมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ โอเค ทีนี้สำหรับกิจกรรมที่ 6.3 ของคุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆทำมาส่งคุณครูแล้วก็ส่งในช่องแชทไลน์กลุ่มชั้นเรียนของตัวเองนะคะ ส่งมาได้เลยแล้วคุณครูจะให้คะแนนเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ